ไรรู้ พี่ดีเจค่ะ
ค่ะ
ดีเจต้นอ้อ
เจ้าก็รู้จักไม่ยีนิ้วกับไม่ยีเอกไหม
ผู้ใดดีเจต้นอ้อ
เจ้ารู้จักจ้ะ
ใคร ใคร
หนูจัดรายการสมัยแต่ก่อนน่ะ
เอาชื่อชื่อต้นอ้อบ่
แล้วหนูแบบหนูคิดไม่ออกตอนต้องมสองมสามเนาะ
ชื่อต้นอ้อ บุ้ย
จะยกไปบอกได้อย่างไรคนแหละ
ไม่เคยใช้นามแฝงว่าต้นอ้อเป็นนักจัดรายการบอก
จับเพลงสตริงอยู่แล้ว
เอาลอง sample ดู
เนี่ยแสดงว่าใช่แฟนคลับตัวแท้ได้เลย
เออ
นี่ไม่รู้
แอนอรดีเขาจัดรายการตลอดเวลาก่อนหน้านี้
เอาลองจัดรายการสิเปิดเพลงโฮมแสวงแท่งใจดู
อืม
อ๋อเต็มเต็มเปิ่นกาวเขารายการ
อืม
อันนี้ยัง
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับทั้ง สี่พันหกร้อย คนนะคะในช่วงนี้อยู่กับดีเจต้นอ้อนะคะ
<laughs> ซื้อดีเจแม่มาเก่าเถอะ
คือว่าคักแท้
<laughs>
สวัสดีค่ะขอบคุณดาวด้วยนะคะ
เอาสิเปิดเพลงบ่อยสิริชัยไหม
ดาวห้าร้อยห้าสิบดวงนะคะขอบคุณด้วยเดี๋ยวดิฉันส่งดาวให้คุณบอยก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
สิเปิดเพลงบ่อยสิริชัยไหม
เปิดบ่อยแล้ว
ไม่หมายถึงแบบเป็นดีเจเนี่ยกำลังสิเปิดเพลงบ่อยสิริชัยไหม พูดยังไงถึงก่อนเปิดเพลง
อ๋อ
โทรเขาก่อนโทรเขาก่อน
เออโทษเขาเจ้าส่งเอส
ไอ้โทร
เอ็มเอ
เอาเอาโทษโทษ
เขา
สมอ
โทษเขาโทษเขา
มีมีคนบอกเออ
อืม ไอ้โทร
อ๋อเพลง
โอ้ยเจ้าก็จริงจังเนาะ
เออเออพวกเขาก่อนเอา
ไอ้คนบ่นี่ หนูส่งดาวให้พี่แล้วนี่
อันนี้รายการดีเจต้นอ้อเด้อ
อะไร เดาแบบนี้มันกินไม่ได้ดิ
เดี๋ยวอันนี้มันก็คุได้คือกันเด้
เอาเว้าไปดีเจเว้าอันนั้น
เอาเจ้าสิโทรหาข่อยอี
เอาก็ต้องโทรตัวเนาะ
เอากาวเขากาวเขาก่อน
เออเออ
โทรอีหลี
เอากาวเขาก่อน
โอ้ยเดี๋ยวเนี่ยตั้งสติแบบใดเนี่ย
เอาเว้าไปก่อนเดี๋ยว
ในช่วง ในช่วงนี้สำหรับใครที่อยากจะขอเพลงอะไรนะคะสามารถขอเพลงกันเข้ามาได้เลยนะคะก็ <laughs> เดี๋ยว
รับสายจากทางบ้าน
เรียนนี้อย่างเดียวนี้
เอาเลย
อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตรับสายจากทางบ้านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ
เดี๋ยวเราพูด
สวัสดีค่ะ
ขอ ขอขอเพลง โฮมสแบงแท่งใจนะครับ
นี่เนี่ยเสียงเสียงอันออกอากาศมันสิเป็นอันหอนใส่กันนั่นสิล่ะ
ขอขอเพลงโฮมสแบงแท่งใจนะครับ
เอาหัว
จากหัวหน้าผู้บ่าวแนวเด้อครับ
ฝากฝากให้ผู้ใดว่าจ้า
ฝากให้สาวพรนะครับ
โอ้โหฝากให้สาวพร โอเคค่ะเดี๋ยวเปิดไฮเดอร์เออก็สิรักสิเด้ ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาบอกต่อมานี่โฆษณาก่อน
เออ
โฆษณาโฆษณา
<laughs> เจ้าขี่ไปขอโฆษณาได้ปุ๋ยไหมปุ๋ย <laughs> ปุ๋ยปุ๋ย ปุ๋ยแม่ชั่วโมงละห้าร้อยแม่ซื้อเวลาจัดเลย
เอาโฆษณา โฆษณาบัดนี้จังเปิดเพลง
โฆษณาก่อนยังเปิดเพลงเร็ว
โฆษณาออลาดี
เออ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับโปรตีนผิวนะคะออร่าดีนะคะ ตอนนี้มี ห้ารสชาติ หนึ่ง กล่อง สี่ร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่ง กล่องมีทั้งหมด สิบสอง นะคะ ทานได้ สิบ วันกันเลยทีเดียวนะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับออร่าดีนะคะ ใครสนใจ สั่งโปรตีนผิวสวยๆนะคะ ผิวดีสุขภาพดีแล้วก็ที่สำคัญไม่โทรมหน้าเด็กอยู่ตลอดเวลาต้อง add ไลน์ได้ที่ออร่าดีเลยนะคะ แล้วกันในช่วงนี้ค่ะพี่น้องเพิ่นขอเพลงกันเข้ามาค่ะโฮมสแบง แท่งใจดีบ่
เอามาถามจังไหนอันนี้เป็นผู้ขอ
ขอเพลงอย่างก่อน ขอเพลงอย่าง
ผมแสดงแท่งใจ
เออขอเพลงโฮมสแบงแท่งใจค่ะ จากเพิ่นบอกว่าจากหัวหน้าผู้บ่าวแนวฝากให้สาวพรแน่ว่าซั่นสาวพรอยู่ทางเดียวมาฟังเนี่ยเขาก็สิบอกไปเด้เออก็สิแบบ
เอาก็พูดไป
ข่อยอยากอาย
อันนี้เป็นครั้งแรก
เปิดเพลงไหม
ที่แบบ ออกสื่อบอ
เปิดเพลงไหมเอา
ออกสื่อบอที่ว่าที่อรดีเคยเป็นสาวพรเอออันเป็นดีเจนี่
มีคนส่งดาวมาให้ข่อยอีกแล้ว ดาวแบบนี้ไม่ได้นะครับ
หรือว่าแฟนคลับก็คงรู้อยู่แล้ว
ดาวแบบกดดาวแบบนี้ไม่ได้
อรดีเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีรู้บ้างไหม
มันบ่ได้เด้ พี่น้องหมูเจ้าส่งดาวแบบนี้ไม่ข่อยมันบ่ได้เด้นี่
ดีเจออนออนดาวเนี่ยดีเจ
ไหน
มันไม่ได้
ออนดาว
ดาวแบบนี้ไม่ได้นะเอาโฆษณาเขาเลย
ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะส่งดาวให้กับคุณบอยศิริชัยนะคะ ส่งมาได้เลยนะคะ ต้องเป็นดาวจริงๆเท่านั้นดาวปลอมๆไม่ได้เลยนะคะ หนึ่งกล่องสี่ร้อยเก้าสิบ ขอบคุณดาวด้วยนะคะ วันนี้ สี่พันหกร้อยหกสิบเจ็ด ดวง ขอบคุณสำหรับดาวที่นำมาใช้ทดแทนค่ากับข้าวของเราได้ในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
แล้วก็วันนี้นะครับ ที่ร้านอย่างก่อนนาวานวนครเฮ้ยไม่นาวานวนคร
นาวาติดลม
นาวาติดลมด้วย
ไปร้านเดียวกันไหมนี่
เอาเขาไม่ได้บอกว่าให้นาวาติดลมนาวาติดลมอยู่รังสิต
มันมันมีสอง
เอ้า
อันนี้บอกว่า
ก็อยู่รังสิตเนี่ย
นารานวนครเฉยๆจริง
เออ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 
นาวานวนครเฉยๆเขาโทรไปบอกให้พี่เปลี่ยน ห้ามมีคำว่าติดลม
ทำไมของพี่แอนไม่บอก
เออ
เออทำไมของหนูมันติดลม
หนูติดลมไหม
ตายว่าสน
ตอนนี้ ล่าสุด
ดาวแบบนี้ไม่ได้นะครับทุกคน
แบบไหน
ดาวแบบนี้ไม่ได้ต้องต้องเป็นดาวแบบนี้ครับ